แกะอันนี้ออก แกะอันนี้ออก แกะอันนี้ออกขาวๆออก ดูหน้าแก้มแดง เป็นจุดแดงๆ ทับทิมกระเด็นใส่นะคะ เพราะว่าเราปอกทับทิมกัน ดูสิ คือเอาจริงอะพอมาอยู่บ้านเองอะได้กินทับทิมแบบว่าเต็มอิ่มอะแบบสบายใจอะเอาจริงๆนะพูดจริงๆเลย ตอนอยู่บ้านเขาเราไม่ค่อยกล้ากินของเขา ค่ะเราจะซื้อมาเอง เขาก็จะบอกว่ามันเต็มตู้เย็นเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาลองตรงนั้นลูก ลองตรงนี้ แม่จ๋าชอบกินทับทิมแดงเบบี ดูมือสิ ดูมือสิแดงหมดเลย เดี๋ยวไปอาบน้ำเดี๋ยวไปดูหม่ามีตัดผมให้ daddy ก่อน แล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำมิสอาบน้ำให้ โอเค เห็นลูกกินแล้วก็มีความสุข